<coughs> อันนี้ยางกล้วย เราเราปลูกกล้วยนะครับ เราขุดหน่อมา เราสับหน่อมา เราจะไปปลูกเนี่ย ผมมี ข้อแนะนำหนึ่ง ก็อยากจะให้รากรากใหม่ของหน่อกล้วยนะครับ มันงอกไว มันงอกดี แล้วมันเป็นการกระตุ้นรากใหม่ นะครับทำยังไง เพื่อนๆขุดหน่อมาปุ๊บนะครับ เพื่อนๆเห็นแผลตรงนี้ไหมแผลของการสับหน่อ อันนี้ยางยังใสๆอยู่นะครับ อันนี้ผมขุดมาเมื่อวานตอนเย็น เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ รากใหม่ออกดีๆ ออกไวๆนะครับ ให้เพื่อนๆทิ้งไว้อย่างน้อย สอง สองคืนนะสองถึงสามคืน ให้ยางมันแห้งเป็นสีดำนะครับ ให้ยางแห้งๆ แล้วเราก็เอาไปปลูกปุ๊บ มันจะมันจะช่วยกระตุ้นรากใหม่ ให้รากเก่าที่มันโผล่ไปเนี่ยนะให้มันเน่าไป อันนั้นมันจะกระตุ้นรากใหม่ให้ให้เกิดขึ้น แล้วก็กล้วยเราจะโตได้ดี จะพุ่งได้ดีนะครับ แต่ถ้าใครที่ขุดสดปลูกสด ขุดมารากรากยังไม่แห้ง อันนี้ก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกัน มันก็ดีถ้าเราขุดในสวนของเราเอง แต่ถ้าเรามาจากที่อื่นเนี่ย แต่มีมีการทิ้งทิ้งระยะเวลาไว้เนี่ยนะครับ ทำความสะอาดให้เกลี้ยงแบบนี้เลย สับรากเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วยางมันแห้ง สักสองคืน สามคืนได้ก็ดีเลยแห้งสนิทแข็งยางแข็งเรียบร้อยเนี่ยไปปลูก พุ่งไวมากนะครับสำหรับกล้วย ทุกชนิด ขอแค่ว่า ให้เรารักษาความชื้นบ่อยในช่วงแรกให้มันชื้นตลอดนะมันจะกระตุ้นการเกิดรากใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไปปลูกแล้วไม่รดน้ำนะครับ หน่อก็จะงอกเหมือนกัน แต่รากก็จะไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ เขาจะดึงพลังงานจากในเงานี้เอาไปใช้ เพราะฉะนั้นมันจะ ทำให้ต้นมันรีบ แต่ถ้าเกิดเรามีความชื้นตลอดรากมากินมา หาความชื้นหาอาหารได้ ก็จะเป็นการบำรุงต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น การทิ้งการสับหน่อเราทิ้งให้ยางแห้งสักสองคืนถึงสามคืนเนี่ย เป็นการกระตุ้นรากใหม่ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ต้องไปใช้เลี้ยงรากเช่งอะไรนั้นมีน้ำยงน้ำยาอะไรหรอกครับ คือการสับทิ้งให้ยางแห้งเป็นสีดำแล้วนำไปปลูก นี่คือการกระตุ้นรากใหม่ ขอให้ดินมีความชื้น กล้วยของเราก็จะโตได้ดีนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ก็มาแนะนำหนึ่งข้อนะสำหรับ การปลูกกล้วย ตัดทิ้งไว้สักสามคืน ให้ยางให้แผลแห้ง แล้วก็สับรากเก่าออกทิ้งให้หมดเลย ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ไปปลูก บอก รับรอง พุ่งดีๆครับรดน้ำบ่อยๆในช่วงแรก โอเค ปลูกกล้วยจำขึ้นใจครับ ถ้าเราไม่ปลูกทันที ปลูก เอ้ย ขุดหน่อ แต่งใบ แต่งใบแต่งอะไร แต่งราก แต่งอะไรต้องเอาสะอาด ก็ทิ้งไว้ให้ยางแห้ง แล้วค่อยไปปลูก กระตุ้นรากใหม่ให้ กระตุ้นรากใหม่ ดีมากนะครับ